สวัสดีครับ นี่คือแรงแต่จริง จากคนอ่าน TIK Inspiration ช่องที่ไม่ได้มาเพื่อปลอบใจ แต่มาเพื่อเขย่าหัวใจให้ลุกขึ้นสู้ ถ้าคุณกำลังท้อ กำลังลังเล หรือกำลังหลงทาง คลิปนี้อาจไม่หวาน แต่จะพูดกับคุณตรงๆ จากใจ พร้อมหรือยัง
ถ้าผู้ชายคนหนึ่ง
มาเริ่มกันเลย
ที่ผ่านทั้งชีวิตลูกจ้าง จนได้กลายเป็นเจ้าของธุรกิจ เขาบอกว่า ถ้ามีลูกจะไม่สอนให้ตั้งใจเรียนเพื่อหางานดีๆ แต่จะสอนให้ตั้งใจเรียนรู้วิธีหาเงิน ไม่ให้สอนให้อดทน แต่จะสอนให้ลงทุน นี่คือบทเรียนชีวิตของชายที่เคยประหยัดแบบสุดโต่ง แต่สุดท้ายเขาค้นพบว่าประหยัดแม่งไม่ทำให้รวย รวยได้ต้องรู้จักสร้างเงินไม่ใช่แค่เหลือเงิน
ถ้าผมมีลูก ผมจะสอนหลักคิดลูกว่า หนึ่ง. การเก็บออมมันเป็นเรื่องที่ดี แต่มันไม่ได้ทำให้มึงมีเงินมากขึ้น มันแค่ทำให้มึงเหลือเงินมากขึ้น เงินเหลือก็คือเงินเหลือ อย่าเข้าใจผิดว่าการมีเงินเหลือ มันคือการมีเงินมากขึ้น สอง. งานประจำไม่มีวันทำให้มึงรวย ระบบมันไม่ได้ออกแบบมาให้มึงรวย เขาออกแบบมาให้มึงแค่ทำงานให้เจ้าของบริษัทรวย มันแค่ให้เงินเดือนให้มึงอยู่ได้ ไม่ตาย และไม่โต เหมือนบอนไซ ตำแหน่งและการขึ้นเงินเดือนให้มึง มันคือยาพิษ กับดัก หลอกให้มึงอยู่ทำงานให้เขารวย ไม่ใช่มึงรวย สาม. ผมจะสอนลูกเรื่อง ทรัพย์สิน หนี้สิน ผมจะสอนให้ลูกรู้จักการสร้างรายได้ สร้างเครื่องมือผลิตเงิน มากกว่าการใช้เงินซื้ออะไรที่กลายเป็นหนี้สิน การสร้างรายได้เพิ่มสำคัญกว่าการประหยัดเงิน สี่. ลูกจะต้องมีอาชีพ มีทักษะ มีความรู้ด้านอาชีพติดตัว อย่างน้อย ห้า อาชีพ และจะต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อย่างน้อย สองถึงสาม ธุรกิจหรือสาขา ห้า. ผมจะให้ลูกสร้างเอง และผมจะไม่ช่วยแม้แต่บาทเดียว ผมจะปลูกฝังลูกให้รู้ว่า โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ เราจะต้องเอาบางอย่างแลกมา ผมจะแค่ให้ที่อยู่อาศัย ให้การศึกษาจนถึงป หก ขึ้นม หนึ่ง จะได้เงินไปโรงเรียน จะต้องทำงานแลกเงิน ช่วยงานธุรกิจผม อยากได้อะไรมึงต้องหาเงินซื้อเอง ทนไม่ได้หนีออกจากบ้านยิ่งดี มันจะได้รู้ว่าโลกของจริงเป็นยังไง ผมเคยประหยัดแล้วครับ ผมพบว่าประหยัดแล้วไม่รวย ผมเคยเก็บเงินเดือนละ ห้าพัน ปีหนึ่งได้แค่ หกหมื่น เอง ถ้าเก็บ สิบ ปีเพิ่งจะได้ หก แสน แต่พอผมรู้ว่า ประหยัดไม่รวย ผมเอาเงินไปซื้อรถเข็น มาขายลูกชิ้นทอด ปรากฏว่าเงินงอกเงย สาม เดือนมีเป็นแสน แถมอยากกิน อยากใช้ชีวิตสะดวก เงินเก็บคือเงินเหลือ เงินลงทุนทำธุรกิจ คือกำไร คือเงินที่งอกเพิ่มขึ้นมา ไม่ใช่เงินเหลือ เงินเก็บ เงินกำไรไม่เหมือนกัน สุดท้ายผมจะบอกลูกผมว่า ก่อนมึงจะไปเป็นนักธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการที่ดีสำเร็จได้ มึงต้องไปเป็นขี้ข้า ไปเป็นลูกจ้างที่ดีให้ได้ก่อน ห้าถึงเจ็ด ปี เพื่อเรียนรู้เก็บประสบการณ์ ความรู้ประสบการณ์ในชีวิตจริง จะทำให้มึงรวย ไม่ใช่ ประหยัด ใบปริญญามีไว้หางาน ประสบการณ์มีไว้หาเงิน และเงินจำนวนมากๆ จะวิ่งเข้าหาคนเก่ง คนมีประสบการณ์ สิริทัศน์ สมเสงี่ยม
เงินเหลือไม่เท่ากับรวย คนไทยส่วนใหญ่เติบโตมากับคำสอนว่า เก็บออมไว้ เดี๋ยวก็รวย ใครๆก็พูดแบบนั้น พ่อแม่พูดแบบนั้น ครูในโรงเรียนก็พูดแบบนั้น แต่ไม่มีใครบอกเลยว่า เก็บออมมันแค่ทำให้เหลือ ไม่ได้ทำให้เพิ่ม มึงอาจเก็บเงินได้เดือนละห้าพัน ปีหนึ่งเก็บได้หกหมื่น สิบปีก็หกแสน แต่นั่นคือยอดนิ่ง ไม่มีการเติบโต ไม่งอก ไม่แตก ไม่มีศักยภาพเปลี่ยนชีวิต แล้วมึงจะหวังอะไรกับเงินก้อนนั้น ค่าดาวน์บ้าน ค่ารักษาโรค หรือแค่ค่าจ้างความปลอดภัยในสังคมที่เสี่ยงขึ้นทุกวัน ไอสิ่งที่มึงต้องรู้คือ เงินที่งอก คือเงินทำงาน ไม่ใช่เงินนอนในบัญชีแล้วเสกให้โต และไม่ใช่แค่เก็บได้เยอะ แต่มึงต้องทำให้เงินมันงอกให้ได้เยอะกว่า ถึงจะเรียกว่ารวยจริง ไม่มีใครรวยจากความประหยัด มึงลองนึกภาพตาม ประหยัดเดือนละ ห้าพัน ปีหนึ่งได้หกหมื่น ถ้าไม่ใช้เลย สิบ ปีได้หกแสน แต่ในโลกความจริง เงินเฟ้อมันกัดมูลค่าทุกปี หกแสนอีก สิบ ปีข้างหน้า อาจซื้ออะไรไม่ได้เหมือนวันนี้เลยด้วยซ้ำ ตรงข้าม คนที่กล้าคิด กล้าเสี่ยง เอาเงินก้อนเดียวกันไปซื้อรถเข็น ขายลูกชิ้นทอด แค่ สาม เดือน มีกำไรหลักแสน เพราะเขารู้ว่า เงินเก็บเท่ากับเงินเหลือ แต่เงินลงทุนเท่ากับเงินงอก สองอย่างนี้ไม่เหมือนกัน และไม่ควรสับสน ใครที่ยังคิดว่า ประหยัดเท่ากับรวย คือคนที่ยังไม่เคยใช้เงินเพื่อสร้างเงิน เพราะถ้าเคยแล้ว แม่งจะเลิกคิดทันที
รู้จักความแตกต่างของทรัพย์สินกับหนี้สิน มึงต้องรู้ว่าของที่ซื้อมันเป็นอะไร มันคือสิ่งที่เอาเงินเข้าหรือดูดเงินออก รถยนต์หนึ่งคัน บ้านหนึ่งหลัง มือถือรุ่นใหม่ ของพวกนี้ถ้ามึงซื้อมาแล้วไม่มีรายได้เข้า แต่ต้องจ่ายค่าผ่อน ค่าซ่อม ค่าดูแล มันคือหนี้สิน แต่ถ้ามึงซื้อของแบบรถเข็นขายของ กล้องถ่ายงาน เครื่องจักรทำของขาย ของแบบนี้ถึงจะมีราคาสูง แต่มันคือเครื่องมือผลิตเงิน มันคือทรัพย์สิน คนส่วนใหญ่พลาด เพราะซื้อของดูดี แต่ไม่มีรายได้ เลยกลายเป็นหนี้ที่งอกทุกเดือน แต่ถ้ามึงซื้อของที่ทำให้เกิดรายได้ซ้ำๆ มึงจะมีทรัพย์สินที่โตไปกับเวลา และหนี้ก็จะกลายเป็นตัวเร่งความมั่งคั่งแทน
ต้องมีอาชีพในตัว และธุรกิจในมือ ในโลกยุคใหม่ ไม่มีคำว่า อาชีพเดียว จบชีวิต มึงต้องมีทักษะอย่างน้อย ห้า อย่างที่เอาตัวรอดได้ และต้องสร้างธุรกิจในชื่อของตัวเองอย่างน้อย สองถึงสาม อย่าง เพราะวันนี้ลูกจ้าง พรุ่งนี้อาจโดนเลิกจ้าง แต่ถ้ามึงมีธุรกิจสำรอง มันคือกันชนชีวิตที่จะช่วยให้ไม่ล้ม อย่าเรียนเพื่อแค่หางาน ให้เรียนเพื่อหาเงินได้หลายทาง เพราะรายได้หลายช่อง เท่ากับความมั่นคงของจริง
ไม่ใช่แค่เงินเดือนที่ขึ้นปีละ สามเปอร์เซ็นต์
ต้องเริ่มจากศูนย์ เพื่อเข้าใจรากฐานของการรวย ก่อนจะเป็นเจ้าของกิจการที่ดี ก่อนจะเป็นนักธุรกิจที่รุ่ง มึงต้องเป็นลูกจ้างที่ดีให้ได้ก่อน ทำงาน ห้าถึงเจ็ด ปี เรียนรู้ระบบ เข้าใจคน รู้จักต้นทุน รับมือกับลูกค้า ผ่านความกดดันจริง ๆ ให้ได้ก่อน ค่อยเอาสิ่งนั้นมาสร้างธุรกิจของตัวเอง เพราะใบปริญญามีไว้แค่หางาน แต่ใบประสบการณ์ต่างหากที่เอาไว้หาเงิน และไม่ใช่เงินแค่พอกิน แต่เป็นเงินที่เปลี่ยนชีวิตได้
ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ถ้าเนื้อหาโดนใจหรือกระแทกใจคุณแม้แต่นิดเดียว กดไลค์กดแชร์ไว้ให้ใครสักคนที่ต้องได้ยินสิ่งนี้ และถ้าคุณอยากฟังอีก เจอกันได้ใหม่ในตอนหน้า เพราะโลกมันแรง คนมันจริง และเราจะไม่ปล่อยให้คุณเดินลำพัง แรงแต่จริงจากคนอ่าน TIK Inspiration